ปปชลงพื้นที่ตามโครงการผสานพลังป้องปรามการให้และการรับสินบนหรือแท็บเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาตรวจสอบโครงการขุดลอกแม่น้ำมูลและโครงการขุดลอกบุ่งกาแซวงบประมาณรวมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทณเทศบาลนครอุบลราชธานีที่เป็นเจ้าของสองโครงการซึ่งมีลักษณะของการขุดลอกต่างตอบแทนและมีข้อร้องเรียนจากประชาชนถึงความโปร่งใสในการดำเนินการดังกล่าว
ปปชเราเนี่ยมีความคาดหวังที่จะ หามาตรการนะครับเพื่อป้องปรามมิให้มีการทุจริตเกิดขึ้นเกี่ยวกับการจัดทำโครงการในลักษณะดังกล่าวนะครับเนื่องจากอุบลของเรานี่เป็นพื้นที่รองรับน้ำแล้วก็มีโครงการขุดลอกต่างตอบแทนนี่เยอะค่อนข้างที่จะมากมีประจำทุกปีเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหามาตรการเพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับป้องกันไม่ให้มีการ กระทำการที่ขัดต่อระเบียบหรือผิดกฎหมายหรือในการจัดทำแต่ละโครงการนี่ไม่ให้มีการ เกิดเรื่องร้องเรียนขึ้นนะครับเพื่ออย่างน้อยก็เป็นการลดการทุจริตในการจัดทำโครงการนี้ลงนะครับ